โอ้ พ่อสิงปืนไวนะคะเนี่ย อันนี้คืออะไร Lucky อึสอึสโอ้ย โอ้ย โอเคค่ะ เราก็จะมาเล่นต่อกันจากที่แล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นแผนที่ปลดล็อกอันจากการใช้ดาวตอนนี้ยังมีศูนย์อยู่เลย โอเคเรามาดูตรงนี้กัน น่าจะเป็นเพื่อน เอา เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ อ้าว ตกใจ ตกใจ Survivor ก่อน ฟาดแม่ง อ้าว ใคร ไม้เดียวนี่ตายเลย ฟาด ฟาด อ้าว ใครสั่งให้มึงทำหน้าอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย คุยขยะหน่อย ในขยะมีเงินนะคะ โอเค อันนี้ยิงแล้วมันจะระเบิดปะ เออ เป็นคนฉลาดนะคะเนี่ย นี่ มันนะมันมากเลยเนี่ย เลือดสาดเลยนะ วันแดงเดือด ขอคุยขยะแป๊บนะคะ ขยะ ขยะ นี่ ขยะมีเงิน เอา ยังไม่กลับนะคะ ขอฆ่าแม่ง ขอคุยขยะทิ้ง อ้าว ขยะไม่คุยให้ กลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ Mission Complete นะคะ เรามาดูหลังจบเกมกันได้เงินเท่าไหร่ 822 ได้ XP มา 214 ยังไม่มีเพื่อนเลย เพิ่งเริ่มเล่น ได้อันดับได้ โอ้โห อันดับสวยนะ ตอนนี้ได้มา 2 ดาวแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ